สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรป ฤดูกาล 2021-2022 อย่างที่แฟนบอลรู้กันดีว่า อันโตนิโอ ลูดิเกอร์กำลังจะหมดสัญญากับเชลซีในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ และจากปัญหาการถูกคว่ำบาตรของโรมัน อับราโมวิชเจ้าของทีมชาวรัสเซีย ส่งผลให้สโมสรไม่สามารถซื้อนักเตะได้ รวมไปถึงไม่สามารถต่อสัญญานักเตะในทีมชุดปัจจุบันได้อีกด้วย ส่งผลให้รูดิเกอร์อยากย้ายออกจากทีมในช่วงหลังจบซีซั่นนี้ และคาดว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นอีกทีมที่มีโอกาสได้ตัวไปร่วมทัพ เพราะว่าล่าสุดมาก้ารายงานว่าลูดิเกอร์ได้แอบนัดคุยกับอันโตนิโอคอนเต้กุนซือของสเปอร์และเป็นอดีตเจ้านายเก่าสมัยคอนเต้คุมเชลซี ซึ่งคาดว่าอาจจะได้เห็นร่วมงานกันอีกครั้ง ฟุตเมอร์คาโต้รายงานว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 60 ล้านยูโร เพื่อขอซื้อดาวินนูนเยสกองหน้าฟอร์มฮอตของเบนฟิก้ามาเสริมแนวรุกแล้ว โดยนูนเยสจัดเป็นดาวยิงที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งของวงการลูกหนังยุโรป หลังจากยิงไปแล้ว 32 ประตู จากการลงเล่น 37 นัดรวมทุกรายการให้กับเบนฟิก้าในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตาม สาลิกาดงอาจจะต้องลุ้นหนักสักหน่อย เพราะว่าทีมดังอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงและบาร์เซโลนารวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจนูนเยสอยู่เช่นกัน มุนโดเดปอร์ติโวรายงานว่าบาร์เซโลนาไม่มีแผนจะเก็บลุคเดยองยาวนานกว่าฤดูกาลนี้ และเตรียมส่งเขาคืนสังกัดแม่อย่างเซบีย่าทันทีที่ข้อตกลงยืมตัวสิ้นสุดลง ถึงแม้ว่าเดยองจะสร้างความประทับใจในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะการลงมาทำประตูชัยให้เจ้าบุญทุ่มแซงชนะเลบันเต้ 3-2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อย่างไรก็ตาม เดยองมีบทบาทเป็นตัวสำรองเท่านั้น เขาทำไป 6 ประตู จากการลงเล่น 16 เกม ซึ่งหลายคนมองว่าเดยองทำผลงานได้ดีเกินความคาดหมายของบาร์เซโลนาด้วยซ้ำแทมมี่ อับบราฮัมกองหน้าของโรม่าทาบสถิติยิงประตูมากที่สุดในการลงเล่นปีแรกกับสโมสร หลังจากเขาสอยตะข่ายโบโดกิมในเกมยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก โดยประตูที่อับบราฮัมทำได้ในเกมนี้ถือเป็นลูกที่ 24 ของเจ้าตัวในซีซั่นนี้เทียบเท่าสถิติของโรดอนโฟโวกที่ทำไว้ในซีซั่น 1929 ถึง 1930 หรือเมื่อ 92 ปีที่แล้วในฐานะกองหน้าที่ทำประตูสูงสุดในการลงเล่นปีแรกให้กับสโมสรโรม่า ดีดเมอร์เทนกองหน้าตัวเก๋าอาจจะอยู่กับนาโปลีต่อไปในซีซั่นหน้า หลังจากมีข่าวว่าสโมสรเตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้เขา แต่จะมีการตัดค่าเหนื่อยให้น้อยลง โดยค่าเหนื่อยของเมอร์เทนจะลดลงเหลือ 1-1.5 ล้านยูโรต่อปี บวกโบนัสที่เกี่ยวกับผลงาน และรวมออปชั่นที่สามารถขยายเพิ่มได้อีกปี ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ